สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่วัดป่าดงหนองตาลจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศวัดเพิ่นนั่นคือองค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่เฮาสิย่างไปสักการะบูชาครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเข้าไปมูเตลูพี่น้องมาไป ฮู้บ่นอว่าอ้ายคิดฮอดเจ้า ว่าอีเหลือเถือดเขาไว้แบกทุกทวีเพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมี สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจของก๊อตกิตติชัยครับเมื่อนี้ก๊อตกิตติชัยมาพาสายมูมาที่วัดป่าดงหนองตาลอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง เห็นแต่รายการนั้นรายการนี้ เห็นแต่รายการทีวีเพิ่นมานะครับบัดนี้ก๊อตกิตติชัยมีโอกาสได้มากราบไหว้สิพาพี่น้องตามรอยเพิ่นมาเบิ่งนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลพี่น้องไปนำมาเบิ่ง ตาสะออนพี่น้องเบิ่งแหน่
ความละเอียดอะเนาะ
เอองามเมื่อลูกหลานมาฮอดแดดบดบ่ให้แดดจะว่าย่างก็บ่ได้สายมูของแท้เริ่มจากหลุมน้อยพี่น้องน้ำน้ำแต่ละสีนี่สิสีบ่คือกัน แต่ละบ่อสีบ่คือกันเออน้ำแต่ละบ่อบ่อบ่อนี้ก็เป็นสีปกติ
น้ำแต่ละบ่อ
อันนี้จะเริ่มเป็นอันนี้จะเริ่มเป็นสีฟ้า
สีปกติ สีฟ้า เห็นฟ้าบ่ล่ะพี่น้อง
อืมฟ้าบ่แม่นฝ้าเพดานเดะสีฟ้า มูเตลู
ขออนุญาตนะครับ
อันนี้สีสีเริ่มเริ่มสิออก เอ่อ สียังยังบ่ถึงว่ายังไม่ถึงกับฟ้ามันบ่
แม่น สิเป็นแบบ
เออ อันนี้
อ่อนอ่อนน่ะ แต่เนี่ย
ฟ้าทะเล
คือฟ้าน้ำทะเลเลย เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิเห็นคือเราด้วยตาเปล่าคือเรา
น้ำใสเดะ เออเนาะ ว่าซั่นว่าซี้ก็ผู้ขาซาวใส่หัวก่อนสาธุ
ขึ้นได้อยู่
ขออนุญาต
นี่เราอยู่ต่อหน้าพระ
อืม
พระพุทธเกศแก้ว สัตนาคา มหามุนีศรีเวียงตาล
บ่อ บ่อนี้สิบ่อใหญ่กว่าหมู่
แม่น
บ่อนี้จะกว้างก็สีน้ำก็จะเป็นสี
สีน้ำปกติ
ปกติ บ่อนี้สิออกสีเขียวเขียวพี่น้อง เนี่ย อันนี้สิออกเขียว
เนี่ยนี่ดูออกเลยว่าเป็นเขียว
อืม เป็นเขียว เขียว อั่น เขียวทั่วทั่วไป จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่มาเบิ่ง เบิ่งนี่สิเป็นเขียว เขียวอีกแบบหนึ่งนี่มันสิต่างกัน อันนี้สิเขียวแก่ อันนี้สิเป็นคล้ายคล้ายกับสีน้ำทองบ้านเรา เป็นออก คือยาฝน แต่จะพิเศษบ่อนี้
พิเศษเลย
พิเศษแบบ ฟ้าน้ำทะเล สีทะเล
พื้นนี้เป็นยางยากเด้อพี่น้อง
อืมเจ็บขา
เป็นหิน
อืม นี่งามคักบ่หมู่เจ้าเบิ่ง
อืม ที่เราอยากให้พี่น้องเห็นแบบ
เออ
ด้วยตาเนื้อเหมือนของเราเลย มันสวยมาก เป็นฟ้าแบบสดใส ฟ้าแบบสวย
ทางพู้นเขาเจ้ากำลังสิสร้างมหาเจดีย์
ข้างบนนะครับ
ไฮไลต์ หมู่เจ้าคิดเบิ่งว่า เป็นหยังที่งาม อยากให้มาเห็นกับตาพี่น้อง
อืม
ถ้าผู้ใดแวะมาทางจังหวัดอุดร ทางอุดรหนองคายให้พี่น้องมานี่เด้อ มากราบมาไหว้ปู่ นี่หมู่เจ้าเบิ่ง มันจะเป็นแบบเหมือนธรรมชาติสร้างขึ้นมา
ถ้าเปรียบเทียบกับทะเลก็สิเป็นปะการังที่แบบว่าอยู่ใต้ท้องทะเลอะ เพราะว่าข้างล่างนี่สวย ยอมรับว่าต้องสวยแน่นอน อันนี้ก็เป็นฟ้า นี่นะครับ คือรอยพระพุทธบาท ได้กางร่มย่างพี่น้องเอ้ย ร้อน
เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าเพิ่น หน้าพระพุทธรูป บ่ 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 บ่เป็นคือ อั่น พระเดะ เป็น เป็นคือหน้าคนอีหลี เป็น เป็นคือเพิ่นยิ้มใส่เราอยู่บ่เซา
อืม เบิ่งจากข้างหน้าก็ได้ครับพี่น้อง หน้าเพิ่นสิเป็นคือหน้าคนธรรมดาเลย ไปแล้ว ปานแดดบดเนาะ
แดดบด ว่าหั้นย่างก็บ่ได้พี่น้องร้อนหลาย เพิ่นว่าโพดว่าเหลือเดะ แต่ว่าพู้นน่ะ
เหงื่อข้อยแตกเบิด
บรรยากาศวัดกว้างกว้างพี่น้อง มา มาเบิ่งน้ำตกครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนอก แบบ
ให้เริ่มจากฝั่งนี้ก่อน
ฮะ พู้นน่ะ ฮอดพู้นอยู่เขตคำชะโนดที่
โอ้สุดลูกหูลูกตา
พู้นรถพวกข้อยจอดอยู่พู้นย่างมาบักไกล ตลาดไปไสอากิน
<laughs> เป็นน้ำตกนะครับ ถ้ำนาคาธิบดีศรีเวียงตาล จ้ะพี่น้อง
เย็น
เอ้า เย็นดี
เออ เข้ามาทางนี้เป็นเย็นจ่อยๆเป็นน้ำซึมขึ้นมา งามหลายพี่น้องงามหลาย
ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นองค์ปู่กับองค์ย่า ข้างในสิรู้สึกได้เลยว่าเย็นแรง ผู้ใดเด้อครับ มาที่จังหวัดอุดรธานีสามารถ
โอ้
แวะเข้ามาได้
วิวบักนี้งามแรง
อยู่ข้างบน
พู้นน่ะ เห็นหมดเลยน่ะ เห็นครบหมดเลย บรรยากาศแบบดี
มีทั้งหมดเก้า
ครับ
เก้าบ่อ
เก้าหลุม
เก้าหลุม
สุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมา พาพี่น้องสายมูมาอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลอยู่ที่อุดรธานีพี่น้อง พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ อยู่ อยู่ใกล้กันกับคำชะโนดนะครับ มา มาเส้นถนนมิตรภาพก็ใกล้ ขี่เข้ามานี่ประมาณสิบสี่กิโล
สิบสี่กิโล
สิบสี่กิโล แต่ทาง ทางสิเข้ามาสิลำบากจักหน่อยนะครับ เพราะเป็นหมู่บ้านนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบนอกนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปมูไสติดตามทางแฟนเพจก๊อต กิตติชัยเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ